แต่ข้างล่างเสียแล้วครับ
Team tower has been
เกือบจะเป็นเกมที่ฝั่ง PSG จะไม่ได้ Objective นะ แต่ว่าก็ยังมีจังหวะไป contest ของกาเซ่แล้วทำตรงนั้นออกมาได้ครับ
ใช่ครับ มีบอสเสียแข่งไปด้วยนะครับ การเงินประมาณ 2-3 พันครับ แต่ว่า tower ตรงกลางจุดยุทธศาสตร์สำคัญนี่บางๆเลยครับ ไม่ได้นะครับโดนดันมาแล้วครับ
มูราดนี่ตัวป่วนจริงๆครับ แต้มนี้จะไปอยู่ที่ใครครับ
โอ้แต่ล้าง wave มา
wave เข้าแต่มันทีเดียว โอ้ยก็เลยกลายเป็นบีบอสไปโดนป้อมยิงมาหนึ่งครั้งด้วย
ใช่ครับ
น้ำเสียได้ดาบแดงแล้วนะครับ เช่นเดียวกันทางด้านบีบอสก็ได้อมนิอาร์มา เคลียร์ wave กันก่อนครับ
พยายามหาโป๊กอยู่
ที่บริเวณตรงกลาง
โอ้โห เป้าไปที่เฟกเพลย์แต่ข้างล่างครับบีบอส ยืน ดักๆอยู่
มันเห็นแหละ แต่ว่าเอา tower ดีกว่าครับ ในจังหวะตรงนี้
ไปยืนคุมพื้นที่ครับขอให้
Team tower has been destroyed.
ดัน ไกลเช็คพุ่มก่อนครับ ติมี่บีบมา เตรียมเล่นด้านล่างครับ ต้องรอโป๊กให้โดนครับ
ครับ
โดดจากกลางหรือเปล่าครับทามมิ่ง เนี่ยครับเข้าตรงกลาง
ได้ tower กลางคืนนะครับ ฝั่งตัวไฮด้า
ใช่
พอมีตัวของบีบอสคุมอยู่เนี่ย ตัวสกายอีก็ไม่กล้าจะเดินขึ้นหน้าเยอะครับ
ฟินอนคิดว่าอยู่หลังพุ่มครับโพสไลน์เข้ามาไม่เจอครับ 3-1 เงิน 3,400 โดยประมาณครับ
ครับ
เล่นกันแบบแม้มๆอีกแล้วครับ scaling ของ PSG เองก็รอมูราดของแอสด้วยนะครับ แต่ให้ได้ก็ได้โป๊กก่อนครับน้ำเสียยังโป๊กได้ดี
blue buff ตรงนี้ครับ
โอ้ย
เกือบขโมยได้ครับ มันเป็นจังหวะที่ blue buff reset พอดี
ไม่พอ
กลายเป็นธนาตัวไฮด้าได้คุม map นะครับ
พยายาม control ก่อนครับว่าได้ tower ได้ tier หนึ่งแต่ว่าโอ้เหลือๆเลยครับเวลาน่าจะยาวๆครับเกมนี้
อย่างที่บอก
ครับขอโทษที่บอกว่าเกมนี้อาจจะจบเร็ว พวกเขาวันนี้ทั้งสอง
ทีมมันเน้นกันจริงๆครับ
ไม่ได้ตูมตามอย่างที่คิด
รอปิดตรงนี้เกี่ยวเข้าไปก่อนชาแนลหาจังหวะเข้าแต่ยังหาจังหวะเข้าไม่ได้ครับ
เสียแข่งครับ
แต่ว่าได้ไถโค้ดไลน์มาสเปียร์ตบไปหนึ่งทีบีบอสโดนลูดเราต้องกระโดดถอยออกไปครับผู้นายบิสไปแล้วด้วย
บีบอส
แบบนี้น่าจะแยกย้ายครับ
พีเจ
เมื่อกี้น้ำซีเอสต่วงเลเซอร์นี่เหมือนจะเล็งไปซีนอนแต่สุดท้ายสะบัดจะไปเอาสกายอีนะครับ
พยายามที่จะเล่นแต่ว่าโอ้โห โดดกดแข็งแม่นด้วยนะครับเฟกเพลย์
ครับ
หลบหมดเลยครับ นี่จะไปลูดกลางแล้วครับกราเซต นี่ ครับ
A red team tower has been destroyed.
เอาพื้นที่คืนบ้างครับ
ทีเดียว ครับ
สูสีมากนะครับจังหวะเพียงพล้ำนี่ ตัดสินได้เลยนะครับ โอ้โห flicker ครับ ยังไวครับเฟล็กเพลย์
เกือบโดน Spinning Sickle เกี่ยวนะครับ มังกรอีกหนึ่งครั้งครับตัวของ Hydra
แล้วมีแอสอยู่ครับ ไม่ได้ contest ครับชาแนลรอ
ตรงกลางเล่นหรือเปล่า flick เข้ามาแล้วยกใส่ทางหน้าตัวเฟกเพย์ว่าเฟกเพย์ไม่มีทางหน้าตัว
ตัวหลัง
flicker แล้วนะครับแล้วไหลเข้าไปตรงนี้เก็บทางหน้าเฟกเพย์ได้จริงๆลำมาอีกหนึ่งทีสีนอนโดนยิงมาเพราะฉะนั้นนาเซียที่สู้มาจากบ้านแล้วทางหน้าตัวแอร์ไปเก็บบีบอลมาได้ก็จริงแต่ว่าชาแนลเขาไปตัดในบริเวณทางด้านหลังมาได้ครับเสียไป3เหลือ2ชาแนลกดแข็งจะดึงให้แอร์เล่นด้วยแล้วก็ให้ทางหน้าตัวพีเจตามเข้ามาแล้วแล้วกรอซูมตัดอยู่เป็นทางหน้าชาแนลที่เก็บทางหน้าตัวเอสมาได้ครับโอ้โหมีโอกาสจะได้ไหลกันป้อม
ชุบทัน ซีนอน แล้วชาแนล โอ้ได้ด้วยครับ
tower tier ที่3กราเซ่เหลือคนเดียวของฝั่ง PSG Esport ครับ
โอ้ยแล้วเขาถ้าเบิร์ดได้ไม่แน่จบได้นะครับ
จะเข้ามาตีในเรื่องตัว tower ตรงนี้ตี tower เคลียร์ไปแล้วเกมนี้มันจะสั้นจริงๆหรือเปล่าตัว
เราจะเอาจบครับ
Hydra รอแค่ wave มันหาย slow เกิดเร็วที่สุดคือทางด้านซีนอนแล้วก็ทางด้านตัวเฟกเพย์ไหลเข้ามาทางด้านตัวกระเซ็นตรงนี้ซีนอนไปก่อนแล้วตรงนี้เขาไปตีบ้าน power wave มันเขาก็จบไปได้ครับ20
เล่นกับคนก่อน ตีบ้านแล้วครับ ตีบ้าน
นาทีที่ผ่านมา4เกมสุดท้าย Hydra ปิดฉากด้วยเกมที่5แค่13 นาทีครับ
ไม่ถึง13 ทีดีด้วยครับแล้วพวกเขาทำได้ในซีรีส์นี้อีกหนึ่งคะแนนสำคัญของ Hydra ครับ ขยับตัวเองขึ้นไปอันดับที่ 4 ก่อนครับชั่วคราวในวันนี้ครับเล่นกันมาแบบยาวนานครับ สุดท้าย fight เดียวครับตูมตามเลยครับจากการโฟกัสใส่เฟกเพลย์
ครับ
ข้างหลังแล้วตามมันเข้ามาครับซีนอนพยายามเบรกแล้วแต่สุดท้ายก็เอาไม่อยู่แล้วก็ต้องชมว่าโอ้โหน้ำซีเอสครับ วันเต็ดจริงๆจังหวะนั้นตูมเดียวครับซีนอนหายพอหาย2 frontline หาย damage หลักหาย วงแตกเลยครับ
ฟาลุกนี่อยู่ให้กำลังใจเพื่อนตลอดจังหวะทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดตรงเฟกเพย์เสีย flicker ครับ
ใช่ครับเพราะหลังจากเสีย flicker ไปแล้วอ่ะโดนเล่นต่อครับ โอ้ต้องชม Hydra ด้วย